Shining stars above in heaven, gathering at the seminar to lead all good men.
ฝึกตน ฝึกใจ ฝึกนิสัย ฝึกภาษา ชีวิตที่มีคุณค่า ชีวิตกัลยาณมิตรของโลก The Sun of Peace รับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 สอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ 089 697 6280 087 515 5750 หรือที่ www.sonofpeace.org
Like the assembled divine.